ของล่ะ
นายก็ถามแล้วไม่ใช่เหรอ
แค่พูดย้ำกับตัวเองนะ มันทำให้รู้สึกดี ข้อความเข้าเนอะ
บ้าเหรอนะเสียงกริ่ง ครั้งแรกในรอบ60 ปีเลย
เออ ไงนะ
ฉันเพิ่งพูดอะไรไปเหรอ
กริ่งไง ไม่น่าจะมีใครกดกริ่งนะ
อะไรของนายเนี่ยฉันกลัวนะเฮ้ย มองผ่านกำแพงสิ
ทำได้ที่ไหนเอ้า
เป็นยมทูตประสาอะไรถึงมองผ่านกำแพงก็ไม่ได้เนี่ยฮะ
นายนั่นแหละ
นี่ใช่บ้านของ Goblin ไหมคะ
ที่นี่บ้านฉันเอง
ฮะ
นี่เธอมาหาถึงบ้านเลยเหรอ ได้นัดไว้หรือเปล่า
คือฉันคงมาผิดบ้านแล้วค่ะ อุ๊ย
นายบอกที่อยู่บ้านด้วยเหรอ
มีอะไร
<sighs>
เจอที่นี่ได้ยังไง
ฉันถามพวกผีว่าบ้าน Goblin อยู่ที่ไหน แล้วเขามาทำอะไรที่นี่อะฮะ
ความรักของนายมันยังไม่จบสินะ หวังว่าจะเจอตอนจบแสนสุข แต่ฉันรู้สึกอึดอัดชะมัดเลย
นี่คุณอยู่ด้วยกันเหรอ
ถ้าถึงวันนี้เธอมานี่ทำไม
มาบอกเรื่องที่ไม่ได้บอกไง คุณถามเองนี่ ว่าฉันได้เห็นอะไรไหม แล้วถ้าเกิดว่าฉันเห็นล่ะ
ถามทำไมยังไงเธอก็ไม่เห็น
ใครว่าฉันไม่เห็นกันน่ะ ข้อแรก ถ้าฉันเห็นเราต้องแต่งงานกันทันทีหรือเปล่า ข้อสองถ้าฉันเห็นจะให้ฉันยืม5 ล้านไหมสามถ้าฉันเห็น คุณจะไม่ไปได้ไหม อย่าไปเลยนะ คุณอยู่ที่เกาหลีต่อเถอะ ไม่ได้เหรอ
เธอ เห็นจริงๆเหรอ
แล้วถ้าเกิดฉันเห็นล่ะ
พิสูจน์มา
ฉันต้องการคำตอบก่อน คุณต้องเลือกมาสักข้อที่ฉันพูดไป
เธอไม่เห็น
ฉันเห็นมันจริงๆนะ ฉันเห็นจริงๆอะ ดาบนั่นน่ะ
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ